นี่พี่น้อง เต้ยลาเต้ยใจแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็สิหาซ่วยข้าวซ่วยน้ำ หาแนวอยู่แนวกิน พอดีว่าสิไปอาบน้ำ พี่น้องเห็นร้านกับข้าวพอดี ก็เลยมาหาซ่วย นี่ แนวอยู่แนวกินเพียบเลย ตลาดเช้านะครับพี่น้อง ตลาดเช้า แนวอยู่แนวกินเพียบเลย หมกปลาสวาย หมกปลา หมกปลาซิว
อันนี้หมก
หมกไก่ หมกหน่อไม้ใส่หยวก
หน่อไม้ใส่หมู
บ่แม่น หมกอันหน่อไม้ใส่ใบตองเนี่ยนะ ใบตองหมก
ใส่มันเข้ากัน
หลายหลายอย่างพี่น้อง แกงหน่อไม้ ซื้อแกงหน่อไม้ไว้บักหลากินก่อนนะ แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
หัวหน้า หัวหน้าเพิ่นเอาทีมงานมาไปออกกำลังกาย
เออ ยายสาว ต่อ ต่อ สาวลำดวนนี่มาเบิ่งกัน หาแนวกินไปกินก่อนนะเฮา
ไปลำไยแม่ ซื้อของเขา ย่างไปกัน ย่างไปออกกำลังกาย
สเต็ป สาวลำดวนดิ ซื้อแล้วซื้ออันดักแด้ แกงหน่อไม้ แล้วก็ซุปหน่อไม้ ต้องการหมกบ่
ขาดน้ำแล้ว กินข้าวไม่น้ำแค้น ข้าคอจะรอ
เออ
แต่คือว่าน้ำมาขายน้ำแม่
อันนี้หมกไก่ใส่ปีจ้า
เออ หมกไก่ปี
หน่อไม้ใส่หมูค่ะ
นี่หมกปลาซิว อันนี้หมกปลามะปลา
นี่ละแม่ใส่นำกันนี่ละ
จ้า ถ้าคนละถุงค่ะ มัน
แม่น ให้คนละถุงก็ได้
อันนี้เบิด
ลำดวนลูกครับพี่ เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
แม่น
ได้ไปเส้นซุปไหม อันซุปนี่ล่ะ เส้นซุปมาอีก
เอามันปลานะ เป็นพริกส้ม สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วสาวลำดวน สวัสดีค่ะ เสี่ยวยังสวยค่ะ นี่แนวกินซื้อไปให้เรียบร้อยเลยนี่
มื้อนี้สิซักน้องงัวนะคะ น้องงัวเฮาเหม็น
สวัสดีค่ะคุณครู หาแนวกินข้าวเช้าพี่
ไก่
ใส่อีกอันนึง
ยางมาซื้อปิ้ง
เพราะว่าก็จะบอกว่าเดินไปตลาดนะ เขาเลยหันมาข้างหลังนี่ เขาเห็นอยู่นี่ เขาเลยซื้อมาแล้ว เลยไปซ่วยเขา อาบน้ำมันก็ซ่วย
ว่ามื้อเช้าก็ซื้ออะไรอยู่หั่น
เบ็ดเสร็จเป็นเท่าไหร่แม่
ซื้อแล้ว แม่ ไม่กับหมกปลาซิวแก้ว บ่ จกแล้วค่ะ จกแล้ว กับหมกปลาสวายที่กินหยัง
หลายหลายอย่างนะอยู่ในกิน ใครอยู่มื้อนี้บ่ได้ย่างหายากไกล
อยู่หลังวี
เออ อยู่หลังวี แม่น แม่รวมกันเลย
รวมกันก็เป็น
อันนี้มีคนกินนำบ่
เป็นร้อย
อันนั้น ดักแด้แม่ลูกอยากบ่ อยาก บ่อยาก เออ คันบ่อยากสิเอาแค่ถุงเดียว
แม่ล่ะ เป็นอะไร เป็นหมกปลาซิวแก้ว
เป็นจักบาทแม่ 150 เช้านี้ไปแล้ว 150 บาท เขาได้บ่ ไปเอาเขาไปดู
เอาแล้ว ปลาซิวแก้ว
ถือเอา ไปสิไปเอาอุปกรณ์ มีอยู่แม่ เขากันจกมาแต่หลังเวอยู่ ไป
ไหวแล้ว มื้อนี้ต้องกิน
แม่นมว่าก็จักว่าไปไสทักไปก็มิดซีรีบ่ทันได้ตื่นที่ใดบุ
อยู่ท้องรถบ่เห็นแม่นไปเซเว่น
ทำไมตื่นไปเซเว่นแต่เช้าก็บ่จักก็บ่ตอบแชตหรือบ่หยัง
บ่ใช่
ว่าอยู่จั่งใดไปจั่งใด มื้อนี้แม่นมว่า
กอกที่บอก
อันลาพักพี่น้อง
ขอหยังกะสร้างเด้อ ขอให้น้ำไหลแห้งๆ แล้วบ่แม่นหยังกะอยากซักผ้า
ไหลอยู่ดอก
แถวนั้นมีกอกบ่
นี่แม่ก๊อกนี่แม่ข้างนี่แม่ เนี่ยก๊อกข้างอันนี้เลย พอไปเข้าห้องน้ำเมื่อคืนนี่เบิ่งไว้แล้ว
ข้างรถเตะ
นี่แม่ข้างอันนี้แม่ เนี่ยข้างรถปิกอัพคันนี้
ถือ
มันใช่ในสิถือได้ปะ
ผมใหม่ติ
โอ้ย โอ้ย บ่ได้แล้ว
ข้างผมใหม่ติ
บ่นี่เนี่ยข้างรถคันนี้ ผู้ใดผู้เสียหลายๆยืนอยู่นั่นไปย่างไปสิพาไป
โอ้ยรถปิกอัพพะนะ รถดับเพลิง
บอสมันมีปิกอัพนี่แหละเห็นบ่นั่นน่ะกระบะน่ะโอ้อุ่นใจแล้วล่ะมึงได้แนวอยู่ได้กินแล้วอุ่นต่อกระถือติ่มมือพุ่มพวงแล้ว
นี่ตลาดย่างไปนี่
เพื่อ150 บาท
ตากแดดพาแม่นมไปหาหมอ
เออ
จะเป็นลม แดดร้อนว่าซั่น
พากันพาไปอันโรงพยาบาลหรือไปอันนั้นต่อ
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
ย่างชอดตลาดมันมีตลาดน้อยอยู่หม่องนี้
เจ้าป่ะลำดวนเดี๋ยวเมนูมาว่าแอบไปนอนโรงพยาบาลนะจ๊ะ ว่าพญว่าสินั่งนี่แม่ว่าเลยมานั่งก่อนซ้ำ
ให้หมอจอบ
เนี่ยฟังเห็นบอกกอกนี่
มันดีมันมีกอกหมด
มันมีกอกอยู่
มันยังเมียนบังอยู่ในต้นไม้อันนี้มันบ่มี
เห็นบ่
เออ
เป็นว่ามันอาบได้บ่ล่ะมีกล้องวงจรปิดวงหยังบ่ว่าได้ดีเฮา
ติดเฉิดบ่ล่ะตากผ้าค่ะ
เนี่ยเฮาสิเอานี่มานำเนาะสารลำดวนแล้วเฮาจะเอาสาดมานำแม่ลูก เนี่ย ปูกินข้าวนี่พร้อมเลย
เดี๋ยวจักหน่อยจะสิแลไป
นี่ ไปเปิดก็คือจะ
สถานที่ก่อน
เพิ่นล็อกบ่นั่นก๊อกน่ะคือจังใด
จ้าจ้า
เปิดเบิ่งดูลูกน้ำไหลบ่สัมผัสเบิ่งดูจากบ่จากบ่บ่ไหลติ
ล็อกค่ะ
โอ้ยล็อกค่ะ
แม่
ล็อกก๊อกค่ะไปหมองใหม่บัดนี้ง่ายล็อกก๊อกค่ะพี่แม่ใหญ่สำมะโนครัวไปพุ่นละบ่ผมหมองพุ่นละ
บ่อุตส่าห์ว่าหมองนี้หมอแล้วเด้
โอ้ยเนาะว่าสิได้อาบดีเขาเลยบ่ได้อาบ
แล้วก็น่ารักเสียง
ย่างหากอกเนี่ยกอกพวกนี้ก็เลือดอยู่นี่แต่ว่ามันเห็นอันนี้โพดเออย่างนี่ทั้งหลังนี่ย่างหากอกอย่าอาบกอกห้องน้ำบ่ค่อยอยากอาบปานใดดอกเพราะว่าคนเขามันคนเขาหลายจักไผเป็นไผเนี่ยหากอกปลอดภัยที่สุด
คือไปกับเพื่อนหาทอง
ล็อกอีกบ่
รอ
เอา
28ค่ะ
ล็อกอีกแล้ว ไปถึงมันมีกล้องวงจรปิดนำ
แสดงว่าอันไฮไส้แต่อันของน้ำตัวนี้
โซนทางหลังพุ่นล่ะไป
คนละมาทันที
อันนี้ก็ก๊อกมื้อนี้กันเพิ่นก็ล็อกไว้
ของน้ำมัน
ไปเข้าทางพุ่นละลูกทางเพิ่นให้เข้าพุ่นละ
จะล็อกไว้ให้แหละเบิ่งตรง
หาก๊อกหม้องอาบน้ำก่อนพี่น้อง อุตส่าห์ว่ามาก่อนหมู่บัดนี้ มาก่อนหมู่แล้วลุ้นหมู่บัดนี้ มีก๊อกเดียวหม้องหั่นล่ะนั่นน่ะ
โพดแม่
ฮะ
เอาลงนั้นมันก็นี่โพด รถมันเลียนไปเลียนมา
แม่นอยู่ แต่ว่าหมอกับหม้องกินข้าวผู้ดีมีศาลาน้อยพร้อม มันมีก๊อกบ่ซั่นน่ะหม้องนี้ มีก๊อกใส่อีกบ่คะน้อ คุณพ่อเทศบาล
บ่นอกจากว่าจะเล่น
ย่างหาก๊อกน้ำนี่พี่น้องเอ้ย โอ๊ย โจอี้คือบ่ขึ้นเต้ยลาลูก
หนูขึ้นอยู่แต่หนูขึ้นสวย
เป็นหยังคือขึ้นสวย
อัน
เขาเฝ้าพระอินทร์บ่ตื่น ขึ้นเพลงที่ใด เพลงที่ 400 แม่นบ่
ขึ้นเพลงที่สอง ขึ้นเพลงแรกนั่นล่ะ ซึ่งหนูขึ้นท่อนที่สองหนึ่ง
ปาด
ฮักมัน ฮักมัน
ฮะ บ่ฮักดอก ฮัก 400 หาหม่องอาบน้ำพี่น้องเอ้ย หายากหาซาแท้ เลือดบ่ ได้บ่
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เคลียร์ข้างหน้าก่อน
เออ
บอ ไม่ได้ต่อ เคลียร์ข้างหน้าก่อน
ข้างหน้าเลย
ข้างหน้าจะแบบเหยียบเป็นเต็มตีนเลยค่ะ
บ่ทันได้เหยียบ
ระเบิดติ
ระเบิด
โอ้ ผู้ใดจะมาอึดหม่อง
นึกว่าอาบเด้อ
ห้องน้ำก็มีอยู่กับบ่ไป โอ้ย ผู้ใดมาเฮ็ดบาปติ ผู้สุดท้ายก็บ่มุมนี่ล่ะเฮา มานี่แต่แรกแล้วก็แล้วแล้วเฮาก็ได้ พี่น้องเอ้ย
ให้ไปเหยียบ
หาแนวกินข้าวเช้าแล้วก็เลยหาน้ำหม่องอาบน้ำอีกแต่ละมื้อแต่ละบ่อน เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง หาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำ พร้อมเดินทางกันไปต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บอกมี